จงพิจารณาดูให้ดี โดยเห็นความจริงที่ว่า ในสมัยพระพุทธเจ้านั้นไม่มีการแบ่งเป็นเถรวาท หรืออาจาริยวาท การแบ่งอย่างนี้เพิ่งเกิดขึ้นมาทีหลัง ใจความสำคัญของเถรวาท ในชั้นหลังๆนี้ คือขมวดเข้ามาให้เคร่งครัด จนกลายเป็นพวกที่เรียกว่าเคร่ง อย่างที่เรียกว่าพวก อนุรักษ์นิยมหรือ conservative ส่วนพวกมหายานหรืออาจริยวาทนั้น เป็นพวกที่ขยายออกไปตามอิสระ ขยายให้กว้างออกไปให้กว้างออกไปตามที่เป็นอิสระ อย่างที่เรียกว่า liberal อิสระนั้นมากเกินไป พุทธศาสนาจึงไม่ใช่ทั้งเถรวาท จึงไม่ใช่ทั้งอาจริยวาท พุทธศาสนาไม่ใช่ทั้งหินยานและไม่ใช่ทั้งมหายาน แต่ว่ามันก็หลีกไปไม่พ้น เพราะว่าอาจจะหาพบได้ ในส่วนที่เรียกว่าเถรวาทหรือมหายานนั่นเองแต่อย่าเอาไปอย่าไปเอาถือเอาส่วนที่มันขมวดให้เข้มข้นเข้ามา หรือส่วนที่ขยายให้บานปลายออกไป พุทธศาสนาจึงมีแต่เพียงอย่างเดียว ไม่เป็นหินยานหรือมหายานอย่างไรได้ ธรรมะนี่เป็นของธรรมชาติ เป็นเถรวาทไม่ได้เป็นมหายานก็ไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นธรรมะนี่จะเป็นของพุทธศาสนาก็ไม่ได้เป็นของคริสตศาสนาก็ไม่ได้เป็นของศาสนาโมฮัมหมัดก็ไม่ได้ สิ่งที่เรียกว่าธรรมชาตินี่ไม่เป็นของใคร สิ่งที่เรียกว่าธรรมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คนว่าเอาเองว่าเป็นของตนเป็นของพวกตนเป็นของพุทธไม่ใช่ของคริสต์ อย่างนี้เป็นคนขี้ตู ธรรมะหรือธรรมชาตินั่นเป็นของใครไม่ได้ แต่เป็นของผู้ที่รู้และปฏิบัติได้ เมื่อผู้ใดรู้และปฏิบัติได้ก็เป็นของคนนั้น ในศาสนาพุทธก็มีในศาสนาคริสเตียนก็มีในศาสนาอื่นๆก็มี คือมีผู้รู้ธรรมะและปฏิบัติได้ตามสัดตามส่วนตามมากตามน้อย นี่เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมะหรือพระธรรมนั่นเป็นอะไรของใครไม่ได้แต่เป็นตัวเอง เป็นของธรรมะเอง เราต้องรู้กันอย่างนี้จึงจะชื่อว่า เราไม่ตูธรรมะ หรือเราไม่ ย่ำยีธรรมะเอาตามความพอใจของเรา อยากจะกล่าวให้ฟังสักเล็กน้อยเท่าที่เกี่ยวกับพวกเราพุทธศาสนา ว่าเมื่อพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่นั่น ท่านก็สอนตัวธรรมชาติตัวกฎธรรมชาติหน้าที่ตามธรรมชาติผลลัพธ์ตามธรรมชาติไปตามที่ท่านเห็นว่าควรจะสอนอย่างไร มันก็ไม่มากไม่น้อย เป็นไปตามพอดี พอที่จะดับทุกข์ได้คำสอนของพระองค์มีอยู่อย่างนี้ จึงไม่เป็นเถรวาทจึงไม่เป็นมหายาน ที่นี่เรื่องมันจะค่อยๆเป็นเถรวาทเป็นมหายาน ก็คือ พวกสาวกนั่นเอง พวกสาวกที่ขี้เกียจขี้คร้าน หรือเป็นคนพอดีพอร้าย ไม่อยากจะปฏิบัติ ตามคำสอนของพระองค์อย่างตรงไปตรงมา ความขี้เกียจบังคับบ้างความเห็นแก่ลาภสักการะบังคับบ้าง ความเห็น แก่กิเลสของตนเอง ชักจูงไปบ้าง จึงเกิดมีพวกที่อยากจะอวดเคร่งขึ้นมา พวกหนึ่ง และเกิดมีพวกที่จะเอาแต่ความสะดวกพอดีพอร้ายขึ้นมาอีกพวกหนึ่ง ในสาในหมู่สาวกของพระองค์จึงได้เกิดการแตกแยกกันอย่างนี้ ก่อน ดังที่เราได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าไว้ใน วินัยปิฎกโกสัมพิกขันธ์เป็นต้น ว่าพวกหนึ่งเคร่งมาก ก็ยก คำพูดขึ้นยึดถือว่าอย่างหนึ่ง พวกหนึ่งไม่ค่อยเคร่งก็ถือไปอย่างหนึ่ง เรื่องเหลือน้ำไว้ในภาชนะสำหรับชำระในห้องส้วมนิดเดียวเท่านั้น ก็กลายเป็นเรื่องแตกแยกกัน เพราะพวกหนึ่งจะปรับอาบัติ มันไม่ยอม อ่อนไม่ไม่ไม่ยอมประนีประนอมแต่ประการใด อีกพวกหนึ่งก็ไม่ยอม จึงเกิดการแตกแยกกัน ไม่สมัครสมานสามัคคีกันไม่ยอมร่วมอุโบสถสังฆกรรมกัน แม้ว่าพระพุทธเจ้าจะได้ตรัสประนีประนอมให้ดีกัน ภิกษุสองพวกนั้นก็ยังไม่ยอม พระพุทธเจ้าท่านจึงหลีกไปเสีย ไม่ อยู่ประทับในท่ามกลางภิกษุเหล่านั้น จนกระทั่งประชาชนทั้งหลาย เห็นความ ดื้อกระด้างของภิกษุสองพวกนั้น จึงพากัน ละทิ้งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เอาใจใส่ไม่บำรุงแต่ประการใด ในที่สุดภิกษุเหล่านั้นก็หันมาประนีประนอมกัน อย่างนี้เป็นต้นคิดดูเถิดว่าการแตกแยกชนิดนี้มีขึ้นได้อย่างไร และแม้แต่พระพุทธเจ้าเองเป็นผู้ประนีประนอมก็ยังไม่ยอม เพราะว่ามีกิเลสที่เป็นเหตุให้ถือว่าตัวกูหรือของกูมากไปจนไม่ยอมแม้แก่พระพุทธเจ้า จนถึงกับพระพุทธเจ้าต้องหลีกไปเสียคราวหนึ่ง พิจารณาให้ดีแล้วก็จะเห็นได้ว่าการที่จะแตกกันเป็นพวกนี้ ชั้นแรกก็มีมาจากมูลเหตุคือ พวกหนึ่งจะอวดเคร่ง พวกหนึ่งจะเอาพอดีพอร้ายตามสะดวกสบาย ก็เลยแบ่งเป็นพวกเคร่งและไม่เคร่ง นี่เกี่ยวกับการปฏิบัติ และการปฏิบัติเช่นนี้มันก็เกี่ยวกับการตีความหมายมาก่อน มีวินัยข้อนี้วางไว้อย่างนี้ พวกหนึ่งตีความหมายไปในทางเคร่ง พวกหนึ่งตีความหมายไปในทางหย่อน การตีความหมายนั้นก็ต่างกันเรียกว่ามีทิฏฐิความเห็นต่างกัน ทิฏฐิที่ความเห็นที่ต่างกันนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดแบ่งแยกนิกาย เมื่อมีการแบ่งแยกนิกาย ทำนองนี้เพราะไม่มีทำนองอื่น อย่างนี้แล้วเราก็จะเห็นได้ว่า ธรรมะแท้ๆหรือวินัยแท้ๆนั้นไม่มีนิกาย ไม่อาจจะแบ่งแยกเป็นนิกาย แต่ว่าพวกคน ที่ประกอบไปด้วยกิเลส นั่นแหละ เป็นผู้ที่ทำให้เกิด การแบ่งแยกนิกายและแบ่งตัวเองเป็นนิกาย พวกอยากอวดเคร่ง ก็ทำไปในทางเคร่ง พวกหย่อนยานก็ทำไปในทางหย่อนยาน ถ้าว่าทำไปในทางถูกต้องพอดีแล้วมันก็ไม่มีทางจะแตกแยกอันใดกันได้ ดังนั้นจึงกล่าวว่าธรรมะแท้พุทธศาสนาแท้นั่นไม่มีนิกายไม่เกี่ยวกับนิกาย ถ้าจะดูประวัติ ในพระพุทธศาสนานี้ เราจะเห็นได้ว่า เมื่อ พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไปแล้วเรา ประมาณสักร้อยปี ก็มีการแตกแตกแตกแยกในทำนองนี้กันโดยเด็ดขาด คือพวกหนึ่ง เคร่งครัด ออกกฎบัญญัติต่างๆ เป็นไปในทางที่จะให้เคร่งครัดมากขึ้นเป็นพวกเถรวาทขึ้นมา พวกหนึ่งก็เป็นไปในทางที่จะ หาทางบรรเทา ความลำบาก หรือการความประพฤติปฏิบัติ ที่เคร่งครัดนั้นลงบ้าง หรือว่าเพื่อให้เหมาะสม กับกาลเทศะ บ้าง ก็ยิ่งหันหลังให้แก่กันและกันทุกที่ พวกนี้เรียกว่าพวกมหาสังฆิกะ เพราะว่าพวกนี้เป็นพวกที่มีมาก นิกายเถรวาท ก็เกิดขึ้น นิกายมหาสังฆิกะ ก็เกิดขึ้น ต่อมาอีกสามสองสามร้อยปี การแตกแยก ก็มีมากขึ้นคือในพวกเถรวาทเองก็แบ่งเป็นหลายพวกขึ้นมา ในพวกมหาสังฆิกะเองก็แบ่งเป็นหลายพวกขึ้นมา และมีบางพวกก้ำกึ่งระหว่างเถรวาทกับมหาสังฆิกะก็เกิดขึ้นมา จนกล่าวได้ว่าในระหว่างพอศสามร้อยถึงห้าร้อยนั้น มีพุทธศาสนาเกิดขึ้นแล้วในประเทศอินเดียถึงสิบแปดนิกาย ลองคิดดูเถิดว่ามันมาจากอะไร ทีนี้ต่อมาอีกหน่อย คำว่า หินยานกับมหายานก็เกิดขึ้น โดยพวกมหาสังฆิกะเรียกตัวเองว่ามหายาน แทนที่จะเรียกว่ามหาสังฆิกะ พวกใหญ่มาแต่เดิมก็มาตั้งชื่อใหม่เป็นพวกมหายาน แล้วก็เรียกพวกเถรวาทว่าเป็นหีนยานขึ้นมา ยานหนึ่งเป็นยานใหญ่ยานดียานสูงยานหนึ่งเป็นยานเล็กยานแคบหรือยานต่ำคำว่ามหายานและหีนยานเพิ่งเกิดกันโดยเด็ดขาดเมื่อพอศตั้งหกเจ็ดร้อยแล้ว